สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อาจารย์แอดิสนะคะ ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำศัลยกรรมตกแต่งนะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคต สุขภาพ ความโชคดี ความร่ำรวยโอกาสต่างๆที่เข้ามาในชีวิตความรักนะคะ ความสุขสมหวังทุกอย่างนะคะ เปลี่ยนแปลงได้นะคะ โดยการใช้ศาสตร์ของโง่เฮงนะคะ ใช้การศัลยกรรมตกแต่งนะคะ เพื่อช่วยนะคะ ให้เรานั้นได้เปลี่ยนแปลงอนาคตได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ จริงๆต้องพูดถึงศัลยกรรมเสริมโง่เฮงเพื่อความงามความสุขและความร่ำรวยก่อนนะคะ เรามีหลักเกณฑ์ในการตัดสินนะคะ หลักง่ายๆก็คือการใช้หลักของดวงชะตาชีวิตของคนนะคะ ลักษณะการทำงานของเขาและสุดท้ายก็คือลักษณะโง่เฮงบนใบหน้าของบุคคลนั้นๆนะคะ ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จ ลักษณะนิสัยพฤติกรรม หรือความร่ำรวยหรือสุขภาพความรักครอบครัวการงานทุกอย่างจะเป็นยังไงเนี่ยเราสามารถดูได้จากโง่เฮงนะคะในเบื้องต้น ซึ่งศาสตร์โง่เฮงเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ได้รับการยืนยันอย่างยาวนานแล้วนะคะ มีการเก็บสถิติเป็นระยะเวลาหลายพันปี โดยไม่มีการวิเคราะห์หรือใช้หลักทางวิทยาศาสตร์มาตัดสินอย่างชัดเจนนะคะ ไม่มีการแบ่งแยกศาสนาเชื้อชาติรูปร่างหน้าตาหรือวัฒนธรรม ประเด็นพวกนี้มาเป็นประเด็นในการชี้วัดนะคะ แต่โงเ่เฮงเป็นศาสตร์ที่ได้รับการรวบรวมมาอย่างยาวนาน จนสามารถที่จะระบุได้ว่าคนประเภทนี้ลักษณะแบบนี้การทำงานแบบนี้ หรือดวงชะตาการเกิดแบบนี้ทำนายอนาคตได้ว่าบุคคลนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปหน้านะคะว่าหลักๆแล้วศัลยกรรมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วทำอะไรกันบ้างที่สามารถเปลี่ยนแปลงโง่เฮงนะคะ เปลี่ยนแปลงตาชีวิตได้อย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ อาจารย์จะมาบอกนะคะ